ทำอะไรกินจ้าคนสวย
เตรียมเครื่องเฮ็ดต้มก๋วยจั๊บ
โอ้ยมีอย่างนั้นเนี่ย
ยอเลือด
โอ้ มีงัวด้วย <laughs> นี่อะไร
โครงไก่ด้วย ต้มโครงไก่ให้เปื่อยก่อนนะ
หม้อยังไม่ฮ้อนเลย
ร้อนแล้ว
ใส่ไก่ในหม้อมีอย่างนั้นเนี่ย
มีแต่รสดี
รสดี
ต้มไก่ให้เปื่อยก่อน
ปิดฝาไว้มื้อนี้ลาบปากครับผม เมียต้มก๋วยจั๊บให้กินดิมื้อนี้ก๋วยจั๊บอุบลนะก๋วยจั๊บอุบลนะเดี๋ยวรอซิมรอซิม โอ้
ทำน้ำซุป
สดปกๆเลย
เลือดใส่นะจ๊ะเลือดใส่
เอาเลือดใส่เข้าไปโอ้ย เทเลยมันฟง นั่นมาแล้วตัว
เลือดกับหมูยอ ได้ทีละสัก น้ำซุปก่อน
ใส่แค่นี้ก่อนป่ะเส้นยังไม่ต้องใส่ป่ะ
ยัง
ไหนไหนดูดิ โอ้น้ำเต็มหม้อเลย
เดี๋ยวเส้นอืด
แต่เส้นมันก็อืดขึ้นมันป่ะ
แอน
เฮ้
ได้แล้วไก่เนี่ย
ย ไก่ไม่ต้องเปื่อยมากก็ได้ นี่ดูคนสวย คนเฮ็ดก็งาม แต่รสชาติสิงามคือคนเฮ็ดบ่ล่ะ
อ๋อสุดยอด
<laughs>
ชิมน้ำซุปก่อนชิมน้ำซุปก่อน
ดูน้ำซุปเนี่ยน้ำซุปกับหน้าเมียนี่ใสเหมือนกันเลยนะ <laughs>
แซ่บไหมแซ่บไหม
มันหวานรสดีอะสิเธอ
ไม่ฉันเอาน้ำตาลใส่
เอาเหรอ ผมมันเติมน้ำปลาอีกนิดนึงได้ไหม
ไม่
เพราะถ้าใส่
เดี๋ยวเขาก็ไปปรุงอีก
เอาไปปรุงเองนะเอา
เส้นใส่นะจ๊ะ
ก๋วยจั๊บครับผม ก๋วยจั๊บอุบล เป็นไดเต็มหม้อเอเล่ ไหน
ปิดไฟ
ต้นหอมไหนต้นหอมต้นหอมมาใส่เลย ปิดไฟป่ะ
โรยหน้าด้วยต้นหอม หอมเจียวก็มีนะ
มีป่ะ
มี
เอามาใส่เลย ใส่ให้หมดทุกอย่างเลย
กระเทียมเจียว
เอาซื้อมาเลยป่ะ จะตักไปปรุงให้สักถ้วยหน่อยนะ อื้อหือ นี่
คุณปรุงเอง ชอบรสไหนคุณก็ปรุงเลย
พี่น้อง เป็นไงครับ ก๋วยจั๊บครับ ก๋วยจั้บอุบล ก๋วยจั้บอุบล เดี๋ยวชิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย อายทวนๆ เลย ชิม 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 ชิมน้ำซุปก่อน
ซุปอร่อย
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ไม่ต้องปรุง ฉันไม่เอาเส้นเยอะนะ ฉันเอาแต่หมูยอกับไก่ มันต้องกระบวยเนาะ กระบวยเป็นหลุมๆ นะ อันนี้ มานี่ มานี่
ปรุงเลยนะจ๊ะ
โอ้ย ปลา ปลา พริกผงลงไป น้ำตาลลงไป กระเทียมเจียวใส่ไป หอมเจียว หอมเจียว นี่ นี่ โอ้ย เอาจานมาใส่กระดูกด้วยนะเธอ สุดยอดไหมครับ แซ่บๆ สุดยอด